วันนี้พาย่ามาเที่ยววัดที่สองแล้ววัดอะไรนะ
ว่ามั้ง
วัดท่าใหม่อิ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 โอ้มีตุ๊กตุนด้วยนะ
จะเป็นไปแล้ว
โอเค
อันนี้เป็นตั้งหน้า
อืม
ห้อง
สงกรานต์ปีนี้พาแม่เข้าวัดอย่างเดียวได้บุญกุศลอย่างยิ่งนะ
ต้น
โอ้นี่นี่ลองดูทางเข้าวัดนะ
ต้น
อืมเราเข้าไปชมความงามของวัดก่อน
โอ้ก็มีติดตาม
โอ้หลวงพ่อมีหลวงพ่อเต็มเลย
โอ
อ่ะเข้าไปเล้ย
ขอบคุณครับ
อ่ะ อ่ะเดินเข้าไปหาหลวงพ่อเลย อืมหลวงพ่อเต็มเลยนะ
พ่อเขียน
อืม ไปชมหลวงพ่อหน่อย
เก้าไม่โจกเลยกันอย่างนี้ก็
อืม
เพราะความโจก
ไปเข้าไปไหว้พระก่อนนะ ก่อนอื่น โอ้หลวงพ่อท่าน อันนี้หลวงพ่อสดนะ นี่หลวงปู่มั่น หลวงปู่ทิม หลวงพ่อเกษม อ้าวนี่หลวงพ่ออะไรเนี่ยคว่ำอยู่เนี่ย หลวงพ่อพุทธทาสอ๋อเอาเบอร์สาม หลวงพ่อเปิ่นนะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะหลวงพ่อเงิน
ที่ตัวองค์เล็ก
หลวงปู่แหวน หลวงปู่ทวด อันนี้ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะ โอ้เลือกทำบุญได้เต็มที่นะครับนี่เราจะไปไหว้พระใน
นี่เขาไปไหว
อุโบสถก่อนเนาะ
ไม่เป็น
พาย่าเข้าโบสถ์ก่อนไหว้พระกันนะ อืม ค่อยๆเดิน อืมค่อยๆเดินนะเดินเข้าไปในพระวิหารก่อน
ใส่ตังค์ด้วยต้องใส่ตังค์ด้วย
อืม โอ้มืดเลยนะไม่เป็นไรอ่ะเข้าไปก่อนเลย
กราบพระ
อืม นี่กราบพระก่อนนะ กราบพระก่อน
เขา
อืมเอาตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเข้าลึกอ่ะ อ่ะ กราบพระสวยๆนะ คุณย่ากราบพระก่อนนะ อืมสดใสนะ โอ้นี่คุณย่ามีความสุขมากนะได้มาไหว้พระ
มันเป็นระวัง
โอ้ดู
ระวังหลัง
ศิลปะ ข้างกำแพงก็สวยงาม
ที่ดังเดิม
ดั้งเดิม
เออ
ค่อยๆข้าม
ย่ามาตายตัว
อืม
โอ้ ก็ กัน
ระวังค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลงคุณย่าค่อยๆลงอันตราย เดี๋ยวหกล้มเออค่อยๆก้าวยังมีสติ
ตกเย็บ
โอเคเรียบร้อย
ตกแล้วเจ็บ
อืม นี่หลวงปู่แหวนนี่
นี่
นี่คุณย่าจะหยอดหลวงปู่แหวนแล้วนะ อืม นี่หลวงปู่แหวน สุจินโนนะ
ยังอะไรอ่ะ
ย่าส่งน้ำพระอ่ามาไปทางนี้เลยเออนั่นนะอ๋อมาทางนี้แห่ส่งน้ำพระให้ครบ เนี่ยพระเออเออเอาให้ครบนะให้ครบนะอย่าเอาให้ครบนะ อืม
นี่ท้าวเวสสุวรรณ
อืม อืมพระนอนอ่ะพระนอนยังเลยเนี่ย พระนอนเทหน่อยที่เหลือ อืม อ๋อโอ้โหพระนอนลาดเต็มที่เลย เสือคาบดาบใครไม่เคยเห็นดูนะ นี่คือเสือคาบดาบของจริงนะ โหเขาเรียกว่า วิชาอาคมนี่แกร่งกล้าแน่นอนนะเสือคาบดาบ อืม โอ้โหนี่เราชมบรรยากาศภายในวัดนะ วัดใหม่ท่าอีนี่ร่มรื่นนะ ทำเป็นสวนป่านะ บรรยากาศโอ้ดูต้นนี้สิ
ไม่เห็นนั่ง
สวยงามย่าบอกย่าขอนั่งเลยนะ เออ
จ้า จ้ะ
โอ้นี่ร่มรื่นมากนะ ลอดต้นโชคนะเขาบอกลอดต้นโชค <coughs> พระเจ้าทันใจนะครับนี้ สาธุ
เดินโลกรอบต้นโชคนะคะ โอเค ต้องสั่นไหม
เขาบอกว่าห้องน้ำที่นี่สวยนะ เป็นห้องน้ำลอยฟ้านะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าสวยยังไงนะ อยู่ตรงไหนไม่รู้ โอ้นี่นะฮะ ห้องน้ำเขาบอกว่าสวยห้องน้ำลอยฟ้านะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะ โอ้โหขนาดหน้าห้องน้ำยังมีบ่อปลาคาร์ฟนะ สะพานแดงด้วย เราเข้ามาดูก่อนข้างในเป็นยังไง โอ้สภาพสวยนะใช้ได้นะ เขาบอกว่าเปิดไฟ ในห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายคงดูไม่ออกนะ อ๋อโอ้นี่นี่นี่ ก็จะมีใส่รองเท้านะห้องน้ำ มีรูปสวยๆนะ นี่ห้องน้ำนะครับผมเนี่ยสวยมากนะ เห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวดู สวยจริงๆสภาพห้องน้ำนะสวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะห้องน้ำสวยๆ สะพานสวยๆในห้องน้ำโอ้ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ด้วย อืมร่มรื่นนะ
ใหญ่แล้ว
อืมปลาตัวใหญ่นะ ห้องน้ำลอยฟ้าสิบสองราศีโอ้นี่มีอุโมงค์เลยนะ ท่าใหม่แลนด์โอ้เขาบอกท่าใหม่แลนด์นะ เข้าไปไหนเนี่ย อ๋อเป็นซุ้มไม้ไผ่นะ อ๋อมันก็จะเป็นสถานที่ เดินเข้าไปชม สวนอีกที่หนึ่งข้างวัดนะ เข้าใจทำแล้วสวยดี นี่ฮะอ๋อนี่มีดอกทิวลิปด้วยนะสีม่วงด้วย อ๋อก็จะไปสวนตรงนู้นนะ อืม โอเคมีชิงช้าด้วย โอ้นี่มี สวนวัดใหม่ท่ามีนะโอ้โหมอไซค์คันนี้ สวยงามอ่ะ work มากเลยมีรถแข่งมั้งเนี่ย เนี่ยโอ้โหนี่ดูเขาปักเดี๋ยวเรามาชมสวนกันนะ สวนดูสวยงามนะ นี่สวนหน้าวัดนะครับ ดูบรรยากาศกันนะว่าเป็นยังไงร่มรื่นไหมโอ้ร่มรื่นนะ นี่เขาสร้างเป็นทางเดินนะหน้าเดินนะยามเย็น มันจะมีทางอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆก่อนว่าเป็นยังไง โอ้มีปลาด้วยนะปลาตัวใหญ่
ที่เรากินอะไร
นี่บรรยากาศหน้าวัดนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนอู้นี่เขาทำอะไรเนี่ย สวยนะ โอ้มีพุทธรูปด้วยนะ อ๋อ บูชาพระมหาจักรพรรดิโอ้สาธุ จักรพรรดินะอย่างนี้คืออะไรเนี่ยโอ้น่าจะพระนเรศวรนะ กำลังหลั่งน้ำอะไรเนี่ยที่ว่าที่พม่าเนี่ย โอ้โห นี่ สมเด็จพระนเรศวร สวยงามนะศาลาตรงนี้ นี่บรรยากาศข้างหน้านะ เป็นศูนย์ที่ใหญ่นะที่เขาจัดทำอยู่ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ โอ้ดีโอ้ บัวกระด้งนะ สวย โอ้นี่เขาเขียนว่าฮักนาท่ามะท่าใหม่อินะท่าใหม่อิ โอ้นี่มีตำหนักพระนเรศวรมหาราชด้วยนะ นี่ นี่ตำหนักพระสมเด็จพระนเรศวรนะมีเป็นที่พักที่พักเอไม่แน่ใจว่าห้องพักนี้เป็นห้องพักอะไรนะ แต่สวยนะ โอ้นี่นี่เขาทำสวยนะ เย็นๆนะ มาเดินได้แบบแดดร่มลมตกแล้วเดินสบายนะ ไม่ร้อนนะ โอ้มีห่านห่านตัวใหญ่ด้วย เขาทำทางเดิน บนอ่างเก็บน้ำด้วยนะ อืม สวยงามนะดูแล้ว